กีฬากระโดดไกลนะคะเด็กๆลองมาดูเริ่มแรกอย่างแรกที่เราจะดูก็คือเรามาดูอันดับที่ในการกระโดดก่อนนะคะ อ่ะลำดับที่ในการกระโดดใครกระโดดคนแรกมาดูสิคะ อ่ะนักกีฬาสีเหลืองใช่ไหมคะนักกีฬาทีมสีเหลืองกระโดดเป็นคนที่หนึ่ง จากนั้นนักกีฬาทีมสีฟ้ากระโดดเป็นคนที่สอง ทีนี้ต่อด้วยนักกีฬาทีมสีเขียวกระโดดเป็นคนที่สามนั่นเองค่ะจากนั้นคนสุดท้ายก็คือนักกีฬาทีมสีแดงใช่ไหมคะ เด็กๆจะเห็นว่า เราใช้คำว่าคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามแล้วก็คนที่สี่มาบอกอันดับในการกระโดดนะคะเด็กๆทีนี้ เด็กๆลองมาทำโจทย์ดูกันเลยค่ะ อ่า จากการกระโดดเมื่อคู่นี้ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองมาตอบคำถามดูสิคะ โดยที่เมื่อกี้นี้กติกาก็คือว่าผู้ที่กระโดดได้ไกลที่สุดจะได้อันดับที่หนึ่งใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะใครกระโดดได้เป็นอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองอันดับที่สามและอันดับที่สี่ลองหาคำตอบกันดูนะคะ ครูพลอยให้เวลาเด็กๆคิดแป๊บหนึ่งค่ะ เรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ นักกีฬาทีมสีเขียวกระโดดได้ไกลที่สุดใช่ไหมคะเขาก็เลยกระโดดได้เป็นอันดับที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ทีนี้อันดับที่สองใครกระโดดได้ไกลรองลงมาคะ นักกีฬาทีมสีฟ้านั่นเองค่ะ นักกีฬาสีฟ้ากระโดดได้เป็นอันดับที่สองนั่นเองค่ะเด็กๆจากนั้นอันดับที่สามก็คือนักกีฬาทีมสีแดงอันดับที่สี่ก็คือนักกีฬาทีมสีเหลืองซึ่งกระโดดได้ไกลน้อยที่สุดนะคะ ดังนั้นสีเหลืองก็จะได้อันดับที่สี่นั่นเองค่ะ ค่ะทีนี้เราลองมาดูโจทย์ข้อถัดไปกันเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูกีฬาโยนบอลกันนะคะ เด็กๆลองตอบคำถามดูนะคะ โดยกติกาเนี่ยการแข่งขันโยนบอลจะต้องโยนตามลำดับที่เข้าแถวนั่นเองค่ะ เอ๊ะลองตอบดูสิคะว่าใครโยนบอลเป็นคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่และคนที่ห้าค่ะโดยเด็กๆจะต้องโยนตามลำดับที่เข้าแถวนะคะ ครูพลอยให้เวลาเด็กๆหาคำตอบแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ใครโยนคนแรกคะ คนที่หนึ่งของแถวก็คือแก้วตาดังนั้นแก้วตาโยนบอลเป็นคนที่หนึ่ง จากนั้นใครโยนลูกบอลเป็นคนที่สองคะ ตามด้วยป๋อใช่ไหมคะจากนั้นก็เป็น ก้องเป็นคนที่สามฟ้าเป็นคนที่สี่ และคนสุดท้ายก็คือแพรเป็นคนที่ห้าค่ะ เด็กๆตอบคำถามถูกกันไหมเอ่ย เก่งกันมากๆเลยค่ะเด็กๆ โอเคค่ะทีนี้นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ การบอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆ เราอาจจะใช้คำว่าอันดับที่ชั้นที่คนที่ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วเด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดแล้วก็กลับมาเรียนในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย